สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรถไถมือสองแม่บานพ่อโหแทรคเตอร์นะครับผม มีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP ครับผม เป็นรุ่น special นะครับ รุ่นนี้ผลิตสดๆ หมาดๆ ใหม่ๆ เลยนะครับผม รถคันนี้รถปี หกห้า นะครับผม ชั่วโมงการทำงานก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมง สวยและสดมาก สดจริงๆ ได้อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับ ดันดินหน้าผานพวนนะครับ โรตารี่ ได้อุปกรณ์ สาม ชิ้นมีดันดินหน้า ผานพวน โรตารี่ ครับผม อยู่ที่ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้นะครับผม รถสวยและสดนะครับ สวยสุดๆเลย เครื่องเกียร์เดิมสีเดิมไม่เคยทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยมากนะครับผม สีนี่สวยสดงดงาม สีสันสวยนะครับผม สวยมาก สวยสวยและสด ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้ายังไม่ถลอกเลย สวยมากนะครับ สวย เดิมๆเลยนะครับผม เดิมๆ เดิมๆเลยนะครับ สวยๆ สีสันอะไรเดิมหมดนะครับ เดิมๆ สวยๆ เดิมๆเลย สวยมาก เงาเงา ในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม นะครับ ดูห้องโดยสารนะครับผม ห้องโดยสารก็สวยนะครับ ห้องโดยสารก็สวย สีไม่ถลอกนะครับ เดิมเดิม เดิม สวยๆ เดิมๆ หลังคาเดิมๆ สวยๆ รถแทบไม่ได้ใช้งานนะครับ อุปกรณ์ก็สวยนะครับผม เดิมๆนะครับ น็อตไม่เคยขยับเลยนะครับผม สวยๆ เดิมๆนะครับ ท่านใดสนใจโทรนะครับ ศูนย์หกสี่สี่ห้าเจ็ดหกสองเจ็ดสาม นะครับ ร้านโหเฮงแทรคเตอร์ ตั้งอยู่ที่ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ครับผม ท่านใดสนใจโทรนะครับ ศูนย์หกสี่สี่ห้าเจ็ดหกสองเจ็ดสาม นะครับผม สวัสดีครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ